ครับตอนนี้เราก็จะเอา เม็ดน้อยหนานะครับเนี่ย เม็ดน้อยหนาที่เรากิน ไปหว่าน หว่านทิ้งนะครับ ใส่ทุ่งนา นะครับให้มันงอก โอ้เยอะมากนะครับเนี่ยที่เรากินนะครับ งอกสักต้นสองต้นก็ยังดีเอา กินไม่ทันเลยบางบางบางลูกก็กินไม่ทันนะครับ อ้าวหว่านไปเลยนะครับเนี่ยทั้งเม็ด ฝรั่งฝรั่งนงมะนาวก็หว่านทิ้งไปเลย มันย่อยสลายไปนะครับเนี่ย งอกสักต้นก็ยังดี อ้าว อันนี้เรากินกินไม่ทันก็มี เม็ดเป็นร้อยๆเลย เนี่ยเม็ดมันอะ หว่านทิ้งไว้สัก สัก สักหน่อยนะครับ ไม่งอกก็ไม่เป็นไรถ้างอกสักต้นสองต้นนะครับก็กินไม่หมดละ เนี่ยครับเม็ดมันแบบนี้เลยที่เรากิน หว่านหว่านไปเลย โอเค อันนี้เราก็เอาไปเก็บเป็นที่เป็นทาง ขยะผมจะเก็บด้วยครับแถวนี้ไม่รู้ใครเอามาทิ้ง อ่าเก็บทิ้งเก็บทิ้ง นี่เลย สนามหญ้า ไม่ใช่สนามหญ้านี่เป็นข้าวตรงนี้เป็นปลูกหญ้าทางนี้ กลับบ้านเรา ล้างมือก่อน โอเคเดี๋ยวหาน้ำล้างมือก่อน โอเคล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ ปลาเยอะมากช่วงนี้ใครใส่เบ็ดใส่อะไรปลาเยอะมากน้ำมันกำลังมานะครับ เดินทางต่อกันนะครับ ไป รูดบัตรของใช้มานะครับเนี่ยเดี๋ยวไป ดูกับข้าวสักนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็กลับบ้านนะครับ โอเค let's go ว้าว อ่าเดี๋ยวจะแวะซื้อของ วันนี้มีตลาด ตลาด ตลาดข้างนอกเราเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่าได้อะไรบ้างมีอะไรบ้าง โอเคได้มาแค่นี้นะครับเนี่ย ไข่ปิ้งไข่ปิ้งใส่น้ำจิ้มด้วย โอเค กับข้าวมีเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย ก็เลยซื้อ แค่ไข่นะครับสองไม้สี่สิบบาท ไม่เอาเยอะประมาณนี้พอนะครับ ก็กลับบ้านกัน โอ้กำลังจะก่อสร้างทำถนนเลยตรงนี้ โอเค มืดแล้วมืดแล้วกลับบ้านได้ ค่ำแล้วนะครับตอนนี้ค่ำแล้ว โอ้ กำลังเขียวเลยท้องทุ่งนา อ่าสวนเราสวนเรา ปลูกหญ้าทางนู้นนะครับ อืม จะเป็นทางโค้งนะครับจะมีไฟ กระพริบด้วยนะครับเผื่อรถหลุด ได้ส่งสัญญาณให้รถ ที่มาความเร็วได้ลดความเร็วด้วยนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ทางโค้ง นี่ก็นา นาที่ทำมาหลายปีครับเนี่ย ปีนี้น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ โอเค แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับพบกัน อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัว ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย